โอ้ยพิง นี่คือ ดาบราชองครักษ์ผ้าแพรทองนะครับ แต่วันนี้ผมมาในชุดสีดำนี่คือดาบ ราชองครักษ์นะฮะ เป็นดาบ พระราชทานของฮ่องเต้ราชวงศ์ชิงนะครับ ใบดาบทำจากเหล็กไฮแมงกานีส ใบแกะลายนะครับ ตามแบบฉบับ ดาบจีนโบราณเลยนะครับ ด้ามจับเป็นโลหะเกรดพรีเมียมผสมอลลอย ชุบเงินและทองนะครับ กระบังมือ
รถไฟก็ใช้การเรือ
หรือ ซึบะ ก็แกะลายนะครับ
ระวัง
นี่ครับ
เดียว
ตามแบบฉบับ
คุณ
ดาบของ
ต่อไป
ราชวงศ์ชิงเลย
ไปช่วงที่โอตรงสูง
ส่วนฝักดาบก็เป็นไม้แท้นะครับ
รถไฟแต่ว่า
หุ้มด้วย fitting โลหะผสมอลลอยชุบทอง
ขอ
24K
รถไฟจะ
มีพู่สวยงาม ตามแบบดาบ พระราชทานโดยตรงเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เล่มนี้ ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ไปพิง